ได้ยินแต่เสียงครับ เขาทำอะไร สวัสดีทุกท่านครับ วันอาทิตย์ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมครับ <laughs> เจ็บขาครับอุ้ย โอ้ ตายตายตาย เมื่อวานยังพอเดินได้หน่อย วันนี้เจ็บหนักเลยครับ สงสัยจะเป็นเกาจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะ เอาเอารถไถมาทำอะไรวะ โอ้ยเดินกระเพกกระเพกเลยได้นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยทำอะไรกัน โอ้ บวมขึ้นบวมขึ้นเลยวันนี้ดู ทำอะไร เออ ว้า ทำอะไร เอาเจ้าบ่อทองมาทำอะไร ฮึบ เอาไม้รองไว้ยังพี่ เอาไม้รองไว้ยัง เอาไม้รองไว้ข้างล่างด้วยดิ เอาไม้รองไว้ข้างหลังอ่ะ เอาเอา เมื่อวานยังเดินได้อยู่วันนี้แหมบวมกว่าเดิม กินยาไปแล้วครับ ยาลดกรด ยูริกแล้วก็ยาแก้ปวด มันมีวิธีรักษาไหมโรคเกาต์เนี่ยถ้าเราผมอ่ะเพิ่งน่าจะเพิ่งเริ่มเป็นครับ เพิ่งเริ่มเป็นเราต้องรีบรักษาเลย เอาเอาเอาทำอะไรเอา เอา ทำอะไรกันวะเนี่ย เอาไม้รองเอาไม้รอง ไปอีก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  อีกอีกอีก ค่อยค่อยอีกอีกอีก อีก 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 อีกอีก อีก อีก พอไม้รองเลย ไม้รองเลย อู้เงาแวบเลยครับ สวยมากเลยเหมือนใหม่เลยครับดู เมื่อวาน ต้อมเอ๋ยใจเย็นเอาน้ำยามาขัดให้ครับ แม่ แจ๋ว เอาไม่เอาไม้ใหญ่รองพี่ใช่ นี่ไม้ใหญ่นี่ โอ้ อยู่ไหมล่ะ อันใหญ่ก็ไปเอารองเนาะ นี่นี่นี่ต้องค้างนั่นแหละ ครับอันนั้นแหละ
นั่นแหละมันลอกมุกลอกรอยเหรอตัวนาเวีย
อี มันขึ้นได้นั่นน่ะมันเล็ก เดี๋ยวจะให้เราอัดฉีดเครื่องนะครับอัดฉีดเครื่องไว้ก่อน คันนี้เครื่องมา เยิ้มครับมีเยิ้ม เดี๋ยวเราจะทำการ รีโนเวทใหม่ครับ ไม่เอาไม่ผ่านแบบนี้เยิ้มแบบนี้ผมไม่ชอบ ต้องรีโนเวทใหม่ครับ นู่นเหมือนซูเปอร์เกตไหม ซูเปอร์เกตไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยนะ กับเจ้าร็อกสามไม่ปัดก็ไม่มีครับคันนี้มีครับน้ำมันเครื่องเยิ้ม ผมได้ แจ้งไปทางช่างศูนย์แล้วครับ เดี๋ยวช่างศูนย์รับทราบแล้วตอนนี้ช่างศูนย์กำลัง ทำการการบ้านอยู่ ช่างศูนย์กำลังทำการบ้านครับ เขาบอกให้ผม ถ่าย รหัสเครื่องไปให้ดูแล้ว เขาบอกขอรหัสเครื่องเลย เขาจะดูว่ารหัสเครื่องนี้ต้องทำสูตรไหน สเต็ปการขันน็อตต้องใช้กี่ปอนด์ เขาจะเอาแบบสเต็ปโรงงานเลยครับก็เลยถ่ายรูปเครื่องอรหัสหมายเลขเครื่อง ส่งไปให้เขาดูโอ้เขาเห็นแล้ว เขาก็เลยทักมาว่า กำลังทำเครื่องมืออยู่ครับตอนนี้ กำลังทำเครื่องมือพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เลยเฉพาะเครื่องนี้เลยเครื่องมือพิเศษ ที่จะ มาในการ รีโนเวทเครื่องตัวนี้เลยครับ อี เค ร้อย ช่างเขาก็ได้รับรู้ไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่า เครื่องคันนี้ จะแห้งไหม สองคันเทเลอร์สองคันของผมแห้งทุกคันครับนี่ คันนี้ คันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องนะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะครับแห้งกิ๊กกับเจ้าร็อกสามใบปัด ร็อกสามใบปัดก็แห้งกิ๊กครับ แต่คันนี้เนี่ยโหเยิ้มเลย เอ้ามอเตอร์ไซค์ใครมาวะ โอ้ เอาสวัสดีครับ โอ้มาได้สายเองนี่
เอาแตงโมไปส่งลูกค้าครับ
ฮะ
แตงโมไปส่งลูกค้า
แตงโมไปส่งลูกค้า
ครับ สวัสดีครับ ครับ
โอ้วันนี้เป็น
เป็นพ่อค้า
น้องชายบ่หรือพี่ชาย
พี่
พี่ชายวัยรุ่น
สวัสดีครับ ชายวัยรุ่น
เฮ้ยบักบักพระเอกมันไปไหน
ไปอยู่กับเมียครับ
ไปอยู่กับเมียอีกแล้ว
ไปไปมามาเหรอ
โอ้ ยังไงของมันวะ ไปเมื่อไหร่อีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็บอก วันไหนเราไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เหรอ
ก็บอกว่าเขาหลอกมันอีกเลย
เออ
เดี๋ยวมันกลับมาเขาหลอกผมอีกเลย
โอ้ยตายแล้วเขา
อันนี้จะเชื่อจะเชื่อมันดีไหมทีนี้
เขาเขาพาไปอัดถั่วดำอีกแล้ว <laughs> ได้เวลาอัดถั่วดำเลยมั้ง
สงสัย
<laughs> ได้เวลาอัดถั่วดำ เราขึ้นได้ไหมหัวนะเอา มาดูว่าเราขึ้นหัวได้ไหม
โยกเอาไม่แรงโยก เราไม่ได้เอาไอ้นั่นโยก
เขามีระบบใหม่
อัตโนมัติกับอัตโนมือ
เออขึ้นอยู่ด้วยล่ะเฮ้ยแจ๋วเลยยะ ไป
ไว้นั่น ไอ้
วันนี้ว่าวันนี้ว่าจะไปย่างปลากินที่กระท่อมนะ แต่ไปไม่ได้ใช่แล้วครับดูขาผมอะ ดู เรียบร้อยเลยอืม ชายเลยเป็นบ่พี่ชายเลย ผมบอกไม่กินไม่กินให้ผมกินเมื่อวาน
แก้วเดียว
ไอ้อะไรหรอกบาลิเนตเบอร์ลิเนตฝรั่งเศสอะไรหรอก เรียบร้อยเลย
แก้วเดียว
เรียบร้อยเลยขยับไม่ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม